สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนเลย อันนี้ครูใส่หัวผิดนิดนึงนะลูกเป็นของป .6 นะ <laughs> วันนี้มาพบกับคุณครู Enjoy เหมือนเดิม วันนี้คุณครู Enjoy จะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณเรื่อง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นตอนที่ 3 ของพวกเราแล้ว ทีนี้ เราจะมารู้กันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่อง การให้เหตุผลเชิงตรรกะ เดี๋ยวครูขอจัดผมก่อนได้ไหม โอเค จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คืออันนี้อยู่ในตัวชี้วัดว 4.2 ป 6/1 นะลูกนะนี่เป็นของป .6 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน <coughs> ไป ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ แก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ นักเรียนจะต้องแก้ปัญหาอย่างง่ายให้ได้ ด้วยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เหตุผลเชิงตรรกะก็คือ เราต้องใช้การแก้เหตุผลอย่างเป็นเหตุเป็นผล ไม่ใช่ว่าเดาแก้นะลูก แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนกันในวันนี้ เรามาทบทวนบทเรียนของครั้งที่แล้วก่อน นักเรียนจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วครูให้ทำอะไร ครูให้นักเรียนช่วยกันทายสิ่งของที่อยู่ในกล่องดำใช่ไหมลูก ทายถูกกันหลายคน เพราะว่าดูคลิปครูยังไงก็เรียนรู้เรื่อง ทีนี้มาทวนกันก่อน <coughs> ปริศนากล่องดำในข้อที่ 1 ในกล่องดำเป็นเครื่องเขียน แล้วก็ ข้อที่ 2 ชาเย็นเย็นชา <laughs> ชาเย็นอะไรล่ะ เย็นชาตอบว่าเป็นยางลบ กับปากกา แต่ว่าคำตอบของเย็นชาเป็นคำตอบที่ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่ ข้อ 3 หนูดีตอบว่าทีนี้มาดูคำตอบของหนูดี หนูดีตอบว่าไงลูก เป็นไม้บรรทัดหรือไม่ก็ดินสอ คำตอบของหนูดีถูกต้องหนึ่งอย่าง เรายังไม่รู้ว่าอะไรถูก ไม่รู้ว่าเป็นไม้บรรทัดหรือดินสอใช่ไหมลูก แต่มีถูกแน่ๆหนึ่งอย่างเราทดไว้ก่อน มีหนึ่งอย่างที่ถูก เสร็จแล้วปุ๊บข้อที่ 4 ใจดีตอบว่าในกล่องมีกรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัด ซึ่งคำตอบของใจดีเป็นคำตอบที่ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่แสดงว่าคำตอบของหนูดี อันที่ผิดคืออะไรลูก อันที่ผิดคืออะไรครูให้เวลาคิด อันที่ผิดคืออะไร ตอบได้ไหมเนี่ย ขนาดนี้เราตอบได้ไหม อันที่ผิดก็คือ <coughs> ไม้บรรทัดครูเอาเมาส์กลับมาไม่ได้แป๊บหนึ่ง อันที่ผิดก็คือไม้บรรทัด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกก็เลยเป็น ดินสอไปดูเฉลยกัน เฉลยก็คือ ดินสอถูกต้อง ใครตอบถูกปรบมือ ปรบมือรัวๆให้ 1,520 ล้านครั้ง ไปกันต่อทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องที่เราจะเรียนกันในคาบนี้ คาบนี้เป็นตอนที่ 3 แล้ว เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ คำถามปริศนาคำถามนักเรียนคิดว่าการจดบันทึกลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา มีประโยชน์อย่างไร สมมุติว่า นักเรียนจะแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งถ้าเราจดขั้นตอนไว้ ขั้นตอนในการแก้ปัญหาไว้มันจะมีประโยชน์อย่างไรลูก ช่วยครูคิดหน่อย ครูจะให้เวลาเพิ่มนะจนกว่านักเรียนจะคิดออกถ้างั้นครูไม่ไปจากสไลด์นี้ครูจะเพิ่มไปเรื่อยๆ ครูจะเพิ่มไปเรื่อยๆมีใครตอบครูไหม ไม่มีใช่ไหมลูก <laughs> น่าสงสารเนาะลูกเนาะ น่าสงสารเนาะอ่ะทีนี้ครูจะบอกว่าวิการจด อ่ะโอเค5 4 5 4 3 2อ่ะเช่นปัญหาที่ครูเคยยกตัวอย่างให้ของครูเนาะเป็นกรณี การซักผ้าจำได้ไหมที่เครื่องซักผ้าครูพังวิธีการแก้ปัญหาของครูก็คือการใช้การซักผ้าด้วยมือแต่ทีนี้ถ้าครูไม่รู้วิธีการซักด้วยมือ ครูก็อาจจะจดลำดับไว้ไปถามข้อมูลมาว่าวิธีซักมือเนี่ยมันมีลำดับขั้นตอนยังไงใช่ไหมลูกครูก็ไปถามจากคนที่รู้มาครูก็จดมาเสร็จแล้วปุ๊บครูก็มาทำตามลำดับขั้นตอนที่ครูได้ศึกษามาก็จะทำให้ครู แก้ปัญหาในการซักผ้าได้สำเร็จถูกต้องไหมลูก อ่ะไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อ กำหนดเหตุการณ์กำหนดสถานการณ์ ครูมีโจทย์ให้ก็คือ A มีโต๊ะอยู่1โต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะ โต๊ะอยู่1โต๊ะ ลายมืออาจจะตลกนิดนึงนะลูก <laughs> แล้วอันนี้เป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ ครูมีโต๊ะอยู่1ตัว กับเก้าอี้อยู่4ตัว กำหนดสถานการณ์ให้ครูจะให้ A นั่งตรงข้ามกับ B A นั่งตรงข้ามกับ D เดี๋ยวครูเอามากลับมา A นั่งตรงข้ามกับ D B นั่งตรงข้ามกับ D และ B นั่งอยู่ด้านทางขวามือของ D นักเรียนคิดว่า C ควรนั่งตรงไหน นักเรียนจะแก้โจทย์ตัวนี้ยังไง นักเรียนจะแก้โจทย์ตัวนี้ยังไง ช่วยคุณครูหน่อย ครูจะยกตัวอย่าง ถ้าอันนี้เป็นวิธีการทำนะลูก ถ้าเขาให้โจทย์มาอย่างนี้ สิ่งแรกเลยนักเรียนต้องสมมุติก่อน สมมุติให้ใครนั่งตรงที่ใดที่หนึ่งก่อน เช่น เขาบอก A นั่งตรงข้ามกับ B แสดงว่า A กับ B เนี่ยต้องมีใครสักคนอยู่คนละฝั่ง อาจจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เนาะ แต่ว่าต้องอยู่กันคนละด้านแน่ๆ เนาะ ทีนี้ครูจะสมมุติแล้วกัน สมมุติว่าเอาง่ายๆเลย สมมุติว่า A นั่งตรงนี้ เรียงจากซ้ายไปขวาง่ายๆเลยนะ แล้วเขาบอกว่า A ยังไงลูก นั่งตรงข้ามกับ D ก็เอา D ไว้ตรงนี้ ถูกต้องไหมลูก เพราะเขานั่งตรงข้ามกัน หันหน้าเข้าหากัน ตรงข้ามกัน ตรงข้ามกัน ต่อมา B นั่งติดกับ D เขาบอกว่า B นั่งติดกับ D ฉะนั้น B ต้องอยู่ตรงนี้ ถูกไหมลูก เพราะว่า B อยู่ติดกับ D เสร็จแล้วปุ๊บ B นั่งอยู่ทางขวามือของ D ตอนนี้ B อยู่ทางขวามือของ D ไหม D หันโต๊ะมาทางนี้ หันหน้าไปทางนี้ แสดงว่าอันนี้เป็นซ้าย อันนี้เป็นขวา อันนี้เราเข้าโจทย์หรือยังลูก นั่งอยู่ขวามือของ D โอเค แสดงว่าถูกแล้ว B ต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆ A D โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ C ควรนั่งตรงไหน นักเรียนคิดว่า C นั่งตรงไหนลูก เหลืออยู่ที่นั่งเดียว เขาต้องนั่งตรงไหน ช่วยคุณครูตอบ ชี้ลงไปที่หน้าจอเลยลูก ชี้แรงๆ ที่หน้าจอเลย ตอบได้ไหมเหลือที่นั่งอยู่ที่เดียว ถูกต้อง เก่งมาก เก่ง ตอบถูกได้ไง เก่ง genius สุดๆ genius อภิมหาความฉลาด ฉลาดที่สุด C ก็ต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหมลูก โอเค ง่ายไหม วิชาครูง่าย ง่ายจะตาย เฉลย นักเรียน C นั่งอยู่ติดกับ A นี่ หรือว่าอาจจะบอกว่า C นั่งตรงข้ามกับ B ก็ได้ เนาะ ตอบได้2คำตอบในข้อนี้ ไปดูกันต่อที่หน้าต่อไป นักเรียนคิดว่าเงื่อนไขที่สถานการณ์กำหนดให้นั้น มีความจำเป็นในการแก้ปัญหาหรือไม่อย่างไร เงื่อนไขที่กำหนดให้มีความจำเป็นในการแก้ปัญหาไหม นักเรียนคิดว่าจากข้อเมื่อกี้ จากโจทย์เมื่อกี้ นักเรียนคิดว่าถ้าเขาไม่กำหนดเงื่อนไขมาเนี่ย นักเรียนจะสามารถแก้โจทย์นี้ได้ไหมลูก นักเรียนจะสามารถแก้โจทย์นี้ได้ไหม แบบใช้เหตุผลนะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่เขากำหนดให้เนี่ย มีประโยชน์ในการแก้ปัญหา ก็คือทำให้การแก้ปัญหาของเราเนี่ย มันง่ายขึ้น ถูกต้องไหมลูก ถูกต้อง ถ้าถูกต้องก็ปรบมือรัวๆห้ามเงียบ ห้ามเงียบ โอเค ครูเหงา ครูเหงา นักเรียนไม่อยู่ไปหน้าต่อไป เป็นใบงานที่ 3 นักเรียนเปิดใบงานขึ้นมาทำพร้อมๆครูได้เลย ตอนเก้าอี้ปริศนา <coughs> ขออนุญาตไอ รอบนี้เก้าอี้ใหญ่ขึ้น โต๊ะใหญ่ขึ้น เก้าอี้เยอะขึ้น จำนวนเก้าอี้เยอะขึ้น เดี๋ยวครูลดขนาดตัวเองก่อน ครูต้องตัวเล็ก โอเค เก้าอี้มีจำนวนเยอะขึ้น จำนวนคนมีจำนวนเยอะขึ้น จำนวนโต๊ะมีขนาดมีด้านเยอะขึ้น โจทย์ก็คือมีเด็กอยู่ 6 คนนั่งล้อมโต๊ะหกเหลี่ยม โดยมีเงื่อนไขดังนี้ให้นักเรียนเติมชื่อลงในช่องว่างว่าใครนั่งตำแหน่งใด มา เราเจอโจทย์อย่างนี้ปุ๊บเขาบอกว่ามีเงื่อนไขใช่ไหมลูก เราไปดูเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขที่ 1 ก็คือ เมษา นั่งขวา นั่งข้างขวาของอิงฟ้า แต่เว้นไว้ 1 คน เรารู้หรือยังลูกว่าเมษานั่งอยู่ตรงไหน เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นอ่านข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาบอกว่าพราวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอม เรารู้หรือยังพราวอยู่ตรงไหน ยังอ่านต่อ ข้อที่ 3 ว่านนั่งด้านซ้ายของมุกแต่เว้นไว้ 1 คน เราก็ยังไม่รู้อีกว่าว่านนั่งอยู่ตรงไหน มุกนั่งอยู่ตรงไหน ข้อ 4 มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม เอายังไม่รู้เลยว่ามุกนั่งตรงไหน ข้าวหอมเราก็ยังไม่รู้ มาดูข้อที่ 5 เราจะรู้ไหมเนี่ยวันนี้ว่าใครนั่งตรงไหน <laughs> ข้อที่ 5 เมษานั่งหัวโต๊ะ โอเค เรารู้หรือยังว่าทีนี้ใครนั่งตรงไหน เรารู้แล้วว่าเมษานั่งอยู่หัวโต๊ะ อันนี้หัวโต๊ะ แสดงว่าตรงนี้เป็นของเมษา เดี๋ยวคุณครูใช้ปากกาสีแดงแล้วกัน เพื่อความชัดเจน เมษา นี่เราได้เมษาแล้วนะ 1 คน ทีนี้ข้อไหนทำแล้วติ๊กถูกไว้ เดี๋ยวเผลอทำซ้ำ กลับมาดูข้อ 1 ใหม่ เขาบอกว่าเมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้า แต่เว้นไว้ 1 คน เมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้า เราต้องคิดภาพเราหันหน้าเข้าหาโต๊ะ เราหันหน้าเข้าหาโต๊ะ ทุกคนหันหน้าเข้าหาโต๊ะหมดลูก เพราะฉะนั้นข้างขวาของอิงฟ้าก็แสดงว่าต้องเป็นข้างซ้ายของเมษาใช่ไหมลูก เพราะว่าอันนี้เป็นซ้ายของเมษา ก็จะเป็นขวามือของอิงฟ้า ทีนี้เรามาดูข้อต่อไป เขาบอกว่านั่งขวามือใช่ไหม เรารู้แล้วแหละว่าต้องมาทางนี้แน่ๆ มาทิศทางนี้แน่ๆ อ่านโจทย์ต่อ อ่านโจทย์ให้ครบ เขาบอกว่า ยังไง แต่เว้นไว้1คน แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ข้าวหอม ตรงนี้ไม่ใช่อิงฟ้าแน่ๆ แสดงว่าอิงฟ้าต้องอยู่ตรงนี้ ครูใส่ไว้ก่อนนะ ผิดไม่เป็นไร อันนี้เราซ้อมใส่ไว้ก่อน อิงฟ้า อันนี้ใบงานแล้วนะนักเรียนต้องช่วยครูคิดนะ ต่อมาข้อนี้เราทำแล้วเราติ๊กถูกไว้ข้อที่2เขาบอกว่าพราวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอม พราวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอมเราลองหาโต๊ะซิว่าโต๊ะไหนที่ คนนั่งหาเก้าอี้ว่าเหลือตัวไหนที่เก้าอี้หันหน้า ชนหันหน้าประจันหน้ากันได้บ้าง พราวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอมหนูดูตรงนี้ก่อนถ้าตัวนี้ ถ้าพราวนั่งตรงนี้พราวจะนั่งประจันหน้ากับใครลูก ถ้าพราวนั่งตรงนี้พราวจะนั่งประจันหน้ากับเมษาทันทีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่กาไว้ก่อนถ้าพราวนั่งตรงนี้ล่ะลูก ถ้าพราวนั่งตรงนี้พราวก็จะนั่งประจันหน้ากับอิงฟ้าทันทีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเก้าอี้ตัวนี้ก็ไม่ใช่ เหลือเก้าอี้แค่2ตัว เหลือที่นั่งอีกแค่2ที่นั่งแสดงว่าพราวกับอิงฟ้าเนี่ยต้องนั่งอยู่ใน2ตัวนี้แหละตัวอื่นเราลบไปเลย เราก็สมมุติไว้ก่อนสมมุติสมเมไปก่อนเรายังไม่รู้เนาะว่าเขานั่งตัวไหนกันแน่ เราก็เขียนไปก่อนว่าพราว อาจจะนั่งตรงนี้ อันนี้ครูเขียนไว้ก่อนนะครูก็ยังไม่รู้เหมือนกันพราว รอเรือสระอาวอแหวน พราวนั่งประจันหน้ากับใคร นั่งประจันหน้ากับข้าวหอมตรงนี้เขียนข้าวหอม ข้าวหอม โอเค แล้วก็ เราได้กี่ที่นั่งแล้วเหลืออีกแค่2ที่นั่งข้อนี้เราทำไปแล้ว ต่อมา ข้อที่3 <coughs> อ่านโจทย์กันต่อข้อที่3เขาบอกว่า ว่านนั่งด้านซ้ายของมุกแต่เว้นไว้1คน ว่านนั่งด้านซ้ายของมุกนั่งด้านซ้ายของมุก ถ้าสมมุติว่าเราเอาว่านไว้ตรงนี้ ว่าน นั่งด้านซ้ายของมุกก็จะเหลือที่นั่งอีกที่เดียวให้มุกใช่ไหมลูก มุกหันหน้าเข้าตรงนี้ ซ้ายมือของมุกอยู่ฝั่งนี้ ขวามือของมุกอยู่ฝั่งนี้ แสดงว่าอันนี้มุกว่านนั่งอยู่ขวามือของมุกใช่ไหมลูก แสดงว่ามุกกับว่านต้องสลับที่นั่งกันก่อน ถูกไหม โอเค มุก เอาใหม่ตรงนี้เป็นมุก ตรงนี้เป็น ว่าน ว่านนั่งด้านซ้าย ซ้ายมือ นั่งด้านซ้ายของมุกซ้ายมือของมุกอยู่ฝั่งนี้นะเพราะว่ามุกหันหน้าเข้าหาอย่างนี้ใช่ไหมลูกอันนี้ก็เป็นขวามือ โอเค แต่เว้นไว้1คนตรงตามโจทย์ไหมลูก เว้นไว้1คนเพราะว่าก่อนถึงว่านมีพราวคั่นอยู่ ถูกต้องนะแล้วก็ไปอ่านข้อ4ข้อนี้เราทำแล้วข้อ3เราทำแล้วเดี๋ยวคุณครูขอลบเส้นเส้นยึกๆก่อน ข้อ3เราทำแล้วข้อ4ไปอ่านโจทย์มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอมตอนนี้มุกนั่งข้างข้าวหอมไหมไม่ได้นั่งข้างแสดงว่าถูกต้อง ทั้งหมดถูกต้องแล้วแสดงว่าทุกคนต้องนั่งตำแหน่งตามนี้ก็คือเรียงจาก ใครลูกเมษา เมษาข้าวหอมอิงฟ้ามุกพลาวแล้วก็ว่านถูกต้องไหมลูก ทีนี้ถ้าสมมุติเราสลับที่กับข้าวหอมข้าวหอมกับพลาวสลับที่กันได้ไหมนักเรียนคิดว่าได้ไหม นักเรียนลองคิดครูให้เวลาคิด มีใครตอบว่าได้ลองดูนะถ้าใครตอบว่าได้ถ้าครูเอาข้าวหอมมาไว้ตรงนี้ ถ้าครูเอาข้าวหอมมาไว้ตรง พลาว เดี๋ยวก่อนนะครูขอเปลี่ยน ข้าวหอม ข้าวหอม พลาว อันนี้เป็นการรีเช็คโจทย์นะลูกเป็นการทำทวนซ้ำ นี่ถ้าข้าวหอมมานั่งตรงนี้มันจะขัดแย้งกับข้อไหน ขัดแย้งกับข้อ4เพราะว่ามุกต้องไม่นั่งข้างข้าวหอมอันนี้เขานั่งข้างกันใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกในข้อนี้คือคำตอบแรกที่เราตอบกัน เนาะลูกเนาะ ก็คือข้าวหอมต้องอยู่ตรงไหนข้าวหอมต้องอยู่ด้านบนข้างเมษา ครูกลับไปเขียน ข้าวหอม ข้าวหอม นักเรียนเขียนเลยนะเขียนลงในใบงานนักเรียนได้เลย อันนี้ก็เป็นไข่ พราวใช่ไหมลูกเมื่อกี้ครูลืม พราว ไปดูเฉลยทีนี้ว่าเราทำถูกไหม เป็นไงถูกต้องปรบมือ จะเรียงแบบนี้เลยเป็นเมษาข้าวหอมอิงฟ้ามุกพลาวแล้วก็ว่านไปกันต่อ ที่ใบงานชิ้นต่อไป คำถามหลังกิจกรรม ถ้าตัดเงื่อนไขมุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนปากกา มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม จะจัดที่นั่งให้แตกต่างกับอย่างเดิม จะจัดที่นั่งให้แตกต่างจากเดิมหรือไม่อย่างไร เมื่อกี้เราทำ2กรณีใช่ไหมลูกถ้าตัดข้อ4ออก มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอมใช่ไหมข้อ4ข้อนี้ ถ้าตัดข้อนี้ออกไม่มีเงื่อนไขข้อนี้มันจะเป็นยังไงได้ลูกข้าวหอมกับพลาวจะสลับกันได้ใช่ไหมข้าวหอมแล้วก็พลาวจะสลับที่นั่งกันได้ก็จะมีคำตอบอยู่2คำตอบคือคำตอบแรกเมษานั่งข้างข้าวหอมแล้วก็คำตอบที่2คือมุกนั่งข้างพลาว ข้าวหอมนั่งข้างมุกเนาะก็จะมี2คำตอบนี่ครูก็เฉลยมาพร้อมเลยว่าอย่างไร จัดแตกต่างจากเดิมคือพลาวสลับที่กับข้าวหอมได้ จบแล้วสำหรับการเรียนวันนี้ในวิชาวิทยาการคำนวณตอน การใช้เหตุผลเชิงตรรกะตอนที่ 3 ครูจะสรุปบทเรียนเรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็คือ ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนผลลัพธ์อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ อย่างเช่นเมื่อกี้เงื่อนไขเปลี่ยนยังไงลูก เงื่อนไขเปลี่ยนก็คือตัด มุกนั่งข้างข้าวหอมออกใช่ไหมลูก เงื่อนไขของผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ตามเงื่อนไขเนาะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนวิชาวิทยาการคำนวณไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็เหมือนเดิมไม่ให้ขาดแน่นอน ส่งท้ายคุณครูมีเพลงมาให้อีกเหมือนเดิมจ้า